สวัสดีค่ะ โคกหนองนาของพี่ดวงนะคะ วันนี้เรามาดู สัญญาณชีพของกล้วยนะคะ กล้วยที่ลงปลูกไปนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้า ทั้งหมดห้าร้อยหน่อนะคะห้าร้อยหน่อนะคะ น่าจะได้เกือบเดือนละมั่งนะคะจำไม่ได้แล้วเนี่ย นี่ค่ะกำลังโผล่นะคะ กล้วยโผล่ ท่ามกลางความเขียวของหญ้านะคะ คือหญ้าอย่างงามมากเลย เราคิดในแง่บวกนะคะหญ้างามเพราะดินดีค่ะกำลังขึ้นเลยนะคะ กล้วยกำลังโผล่นะคะกำลังโผล่ทีเดียว นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเราให้ปุ๋ย คอกแก่กล้วยแล้วเราค่อยมา ดายหญ้าเป็นต้นๆไปนะคะ ไม่กลัวนะคะหญ้า หญ้าหญ้างามเพราะดินดีค่ะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะกำลังขึ้นเลยเดียวนะคะ อีกไม่นานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ป่ากล้วยย่อมๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้นนะคะ นะคะ ตอนนี้ก็ดูความ ความเขียวของหญ้านะคะ ซ่อนอยู่ในหญ้าก็จะมีกล้วยอยู่นะคะ กล้วยหลบอยู่นะคะ แต่อีกไม่นานเขาก็จะโผล่พ้นหญ้าขึ้นมานะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ สร้าง โคกหนองนานะคะ โดยใช้กล้วย เป็นพืช ปรับปรุงดินก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ลงอย่างอื่นคู่ไป อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมที่ปลูกในร่อง ก็โอเคค่ะ งามใช้ได้เลยนะคะ กล้วยหอมประมาณห้าสิบหน่อนะคะ ส่วนกล้วยตรงนี้เราก็จะมีกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า แล้วก็ มีกล้วยเล็บมือนางนะคะ ปลูก ปลูกปนกันไปนะคะ นะคะ ก็ อีกไม่นานก็คงจะเห็น กล้วยชัดเจนขึ้นนะคะ นะคะ ก็เป็นก้าวแรกของ เกษตร ตอนเกษียณเนาะค่ะเนาะนะคะ ตัวนี้งามเนาะค่ะเนี่ยตัวเนี้ยเป็น กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมนะคะ ปลูกครั้งแรกปลูกในร่อง <laughs> เอาขึ้นไม่ทันเขาก็งามใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าได้มาย้าย กล้วยน้ำว้าขึ้น ขึ้นบน คันคูที่ยกร่องไว้นะคะ แต่ว่ากล้วยหอมไม่ได้ยกก็งามใช้ได้อยู่นะคะ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ นะคะ เกษตรเตรียมเกษียณนะคะ เออ กล้วยหอมเราก็ ตั้งสองร่องประมาณห้าสิบหน่อ กำลังงามค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ